อืมมันจับยังไงเนี่ยฮะ
นี่นะ นี่นะ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเค
บอนาบัดเดียไปซี่แหละเออมาซ้ำเนี่ย
นะ นี่สี่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่สี่เหลี่ยมนะ
โอเค โอเค
ถึงเดี๋ยวบอกขยับตัวนี้
ดอนดิ
เดี๋ยวก่อนมุกก่อนขยับทางนี้ มาตรงนี้
คุณตุน
ตรงนี้
มันจะไม่ได้
หืม
ใช่ไหม
อืมนะ ปุ๊บ
อุ้ย
เรานี่ก็โมนั่น
ทางนี้ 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 เป็นห้าแล้วก็มา
มันไม่เป๊ะผัวนี่
เพิ่ม นี่เพิ่มหกอีกอันนึงไงเมื่อกี้มีห้าใช่ไหม
พูด
เพิ่มหกมาได้อีกอันนึง
เจ
เดี๋ยวก่อน หกแล้ว
นี่เจ
ถึงเดี๋ยวผมจะใส่เจ็ดไปอีกอันนึง
ถ้าไหนละทีนี้
ใส่เจ็ดไปอีกอันนึงนะ
พูด เออสรุปแน่ล่ะ
เดี๋ยวดู
พุดพุดพุด
เลื่อนเดี๋ยวนะบอกดู
เฮ้ย
เลื่อนทางนี้ มาทางนี้
เฮ้ยตีวัด
อืมบอกหัวชลาเลย
อย่า
จริงอะ
อืม
ทางนี้
ไอ้แจ๊บ ไม่จริงผมไม่ฉลาดอย่างที่แบงคิดหรอก
เฮ้ย
<laughs> พูดอ่ะผัว
เดี๋ยว
เอา
ทางนี้ไหมวะ
เอาเอาไม่ไหวเลยมั้ง
อาจจะทางนี้สลับกัน
ยิงเลยยิงยิงปั๊มปัด
ไม่
นี่เปิดปี
ไม่ใช่
นี่ถูก แล้วก็มาหก
แปลว่าไม่ใช่หลงป้องกันน้องละ
แล้วก็มาเจ็ด ได้อีกอันหนึ่ง
เป็ดเหรอ
ได้ไม่ได้ไม่น่าจะแปดแล้วได้แค่เจ็ด ตบมือ ตบมือ
นี่ผมไม่ได้
แต่ไม่